หนูน้อยเซียนรูบิค ที่ต้องมาเผชิญบททดสอบสุดอึ้ง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แล้ว
และ extreme แบบสุดๆ
สวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อจริงชื่อปฐมการตีเม่ครับ ชื่อเล่นชื่อโฮมครับ อายุ 8 ขวบครับ
อยู่โรงเรียนอะไรอะลูก
อยู่โรงเรียนโฮมสคูลครับ บ้านเรียนโลกกว้างของโฮมครับ
นะครับ
น่ารักมาก
ฉานไหมแล้ววันนี้น้องโฮมมากับใครลูก
วันนี้มากับพ่อกับแม่กับยายกับน้าครับ
โอ้
มาแต่ที่นั่งอยู่นี่ก็คือคุณแม่และคุณยายสวัสดีครับ
มากันทั้งบ้านนั่นแหละครับ
โฮมครับ เวลาที่โฮมบอกว่าเป็นแบบเรียน home school ใช่ไหมครับ
ครับ
ชอบวิชาอะไรมากที่สุดครับ
ชอบวิชาคณิตศาสตร์มากที่สุดครับ
โอ้โห
จริงๆ หลาย ๆ คนไม่ชอบเลยนะ มันยากอ่ะทำไมชอบอะครับ
เวลาคิดเลขหรือว่าการคิดวิเคราะห์มันสนุกดีครับ
ว้าว
น้องโฮมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนูน้อยสายเปย์นะ มันยังไงลูกไหนเล่าให้เราฟังสิ
สมมติว่าวันเกิดของคนในครอบครัวใช่ไหมครับ ก็จะเอาเงินเก็บตัวเองไปให้ครับ
โอ้ทำไมเราถึงแบบเอาเงินไปให้ ไม่ซื้อของขวัญไปให้ล่ะครับ
เพราะว่ายังไม่มีโทรศัพท์หรือว่ายังสั่งซื้อไม่เป็นครับ
อยากให้ของขวัญก็เลยเอาเงินนี่แหละที่ฉันมีอย่างเดียวที่มีอยู่ที่ตัวเนี่ยที่จะให้ได้ เอาเป็นตังค์นี่แหละเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยน่ารัก
ยังรับญาติอยู่ไหมลูก ขอสมัครเป็นญาติหน่อย
รีบจ้ะคุณแม่ถามคุณแม่หน่อย ปกติแล้วเขาจะมีเงินเก็บก็คือเงินที่ไปโรงเรียนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาทำงานช่วยคุณแม่ทำงานหรือว่าบางทีไปทำงานกับคุณแม่ออกกองถ่ายก็ไปเป็นเอ็กซ์ต้าไปพากเสียงลงเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเงินเก็บเรื่อยๆอะค่ะ
โอ้
ได้เงินจากการทำงานแล้วว่างั้น
โอ้ยทำงานตั้งแต่เด็กเลยอะ
คุณแม่ทำงานอะไรครับ
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ทำ production house เล็กๆค่ะทำละครซีรีส์แล้วก็รายการทีวีอะไรเงี้ย
รายการทีวี
ด้วยครับ
รีบสวัสดีฝากเนื้อฝากตัวเลยนะเราอะ
งานละครช่วงนี้มันหมดนะครับ
คุณพ่อละลูก
อ๋อเป็นผู้กำกับเป็นทำงาน CG แล้วก็เป็นเขียนบทครับ
โอ้
เห็นไหม
ทำงานในวงการทั้งคู่
น้องโฮมเวลาทำงานหนูมีความสุขไหมลูก
ก็มีครับ
ไปกองถ่ายกับแม่งานกองถ่ายเหนื่อยนะแต่ทำไมน้องโฮมเลือกที่จะทำล่ะครับ
เพราะว่าเห็นมันน่าสนใจดีก็เลยอยากทำครับ
แล้วลงเสียงนี่คือลงเสียงอะไรอะครับ
ก็อย่างเช่นลงเสียงโฆษณาครับ
เก่งนะเนี่ย
นี่ลองพูดกับให้รายการเราหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> ก็น่าจะได้ ติดตามรายการเก่งเล็กใจใหญ่ได้ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับ
เห็นบอกว่านอกจากสายเปย์แล้วเขายังใจบุญด้วย
บางทีในทีวีที่โฆษณาแบบว่าบริจาคอาหารสำหรับเด็กยากไร้เด็กเอธิโอเปียอะไรเงี้ยค่ะที่เขาต้องมีอาหารเสริมเขาก็เดินมาบอกมามีว่าเขาอยากจะเอาเงินของเขา 1,000 บาทเนี่ยไปซื้ออาหารกดบริจาคให้หน่อยเพื่อจะซื้ออาหารถุง
แบ่งให้คนอื่น
ปรบมือให้กับความดีเขาหน่อยได้ไหมคุณ ยายจ๋ายิ้มแก้มปริเลยเป็นยังไงชื่นใจไหมกับหลานคนนี้
ชื่นใจค่ะ
เราภูมิใจในตัวเองไหมครับ
ก็ภูมิใจครับอยู่นิดนึงครับ
คุณเป็นเด็กถ่อมตัวอีกดูดิ ชมก็ยังแบบภูมิใจอยู่นิดนึงครับด้วยภูมิใจมากได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> วันนี้มาในรายการนี้ มีเป้าหมายอยากได้อะไรเพื่อใครครับ
อยากได้รูบิกไปแจกเด็กๆที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศไทยครับ
โอ้ มีเยอะมากเลยนะ
ใช่เอากี่โรงเรียนดีลูก
เอา50โรงเรียนก็ได้ครับ
โรงเรียน
ทำไมน้องโฮมถึงเลือกที่จะให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาครับ
เพราะว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยามีอยู่ทั่วประเทศครับ
โอ้คืออยากจะกระจายไปให้เพื่อนๆหลายๆที่
ใช่ครับ
หลายๆจังหวัดทั่วประเทศเลย
แหมน่ารักและมีน้ำใจขนาดนี้ทางรายการก็ต้องมอบเข็มกลัดเก่งเล็กใจใหญ่ให้แล้วล่ะครับ
น้องโฮมครับ วันนี้เอาความเก่งอะไรมาโชว์ในรายการครับ
เล่นรูบิคครับ
รูบิคหมุนๆเนี่ยเหรอลูก
ใช่ครับ
น้องโฮมน้องโฮมเล่นมานานยังอะลูก
เล่นมา3 ปีแล้วครับ
จุดเริ่มต้นหนูไปรู้จักได้ยังไงใครมาให้เล่นก่อนลูก
แม่ซื้อที่ร้านหนังสือมาให้ครับแล้วผมก็ไปดูศึกษาต่อใน YouTube ครับ
ยากไหมครับกว่าจะเล่นเป็นมันต้องจำใช่ไหมลูก
ต้องจำสูตรครับ
นี่เขาเล่นจริงจังถึงขนาดกับมีการแข่งแล้วนะ
จริงเหรอแข่งแล้วลูกไปแข่งอะไรมาบ้างแล้วครับ
ตอนนี้ไปแข่งมา8 งานแล้วครับ
8 งาน
ที่ไปแข่งอะลูกระดับประเทศใช่ป่ะ
ใช่ครับ
และได้ที่อันดับที่เท่าไหร่อะลูก
ดีที่สุดคือรูบิกพีระมิดแบบเดี่ยวครับ
ครับ
ได้ 2.53 วิครับเป็นอันดับ8ของประเทศครับ
โอ้ จากที่มันงงๆอยู่หนูจับมันกลับมาเป็นสีเรียงๆได้สอง
ใช่ครับ
โอ้ยเรานี่ก็ไม่ปกตินะเราพี่ยังไม่ทันหายใจเลยนะลูก
เริ่มเล่นตั้งแต่กี่ขวบครับ
ตั้งแต่อายุ5 ขวบครับ
ตอนนี้อายุพี่30แล้วเล่นได้ไหมครับ
ก็ถ้าเกิดตั้งใจก็ได้ครับ
เอ้ย
ใครว่าผมเล่นไม่ได้นะฮะ
เล่นเป็นป่ะ
คุณมีความตั้งใจอะสิ
อ้าวทำไมจะเล่นไม่ได้แค่รูบิกเนี่ย
เอา
ทีมงานครับขออุปกรณ์เลยฮะมา
คุณครับที่อยู่ในเป้ข้างหน้านั่นคืออะไรครับอย่าบอกว่า
รูบิกทั้งหมดครับ
ขอดูหน่อยดิ
ได้ครับ
มีอะไรบ้างเอ่ย
นี่
โอ้
อันนี้เป็นผ้าปิดตาเวลาเล่นแข่งรูบิกปิดตาครับแต่ยังปิดตาไม่ค่อยเป็นนะครับ อันนี้เป็นรูบิก square one นะครับ
square
อันนี้7x7ครับ
ครับ
โอ้7x7ก็เล่นได้เหรอ
3ครับ
ครับ
ธรรมดา
อันนี้เป็นรูบิกแปลกๆจำชื่อไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับแล้วก็ 4x4 2x2ครับอันนี้รูบิกนาฬิกาครับอันนี้ 5x5ครับอันนี้พีระมิดครับใกล้หมดแล้วแล้วก็เมกะมิอีกลูกครับ
หมดแล้วครับ
โอ้โหเยอะมากอ่ะเกิน20
เกิน20ไหมเกิน
แน่นอนอันไหนง่ายสุด
ตั้งแต่ง่ายเลยก็เริ่ม2คูณ2ครับ
ไม่
2คูณ2น่าจะง่าย
สภาพอย่างพี่แซคเลยอะลูกหนูควรจะให้พี่แซคเขาเล่นไหน
2คูณ2ก่อน
ครับ
2คูณ2ก่อน
2เป็น4ครับ
เดี๋ยววันนี้โฮมจะโชว์รูบิกอันนี้ทำเป็นรูปหัวใจครับ
ขอดูเลย
ขอดูเลย
เห็น
เริ่มเลยนะ
เริ่มครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ
โอ้ อันนี้ถือว่าเป็นอันที่ยากมากๆไหมครับ
อันนี้ถือว่าเป็นอันที่ปานกลางครับ
ปานกลาง
ปานกลางอยู่แม่
เข้าบททดสอบเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวโจทย์จะเป็นอย่างไรทีมงานเอาโจทย์มาเลยดีกว่าครับ
ครับ
ไม่รอช้าพี่ทีมงานของเราก็ได้นำรูบิกกับเครื่องจับเวลาเข้ามา และรูบิกทั้ง3ชิ้นนี้คือบททดสอบของเราครับโดยพี่แซคได้ส่งให้พี่กรรมการทั้งสองคนบิดรูบิกทั้ง3เพื่อตั้งเป็นโจทย์ให้กับน้องโฮมแหมไม่รู้ว่าน้องโฮมจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับเนี่ย
หลังจากที่เรา เอาไปยำนะฮะรูบิก3อันเรียบร้อยแล้วนะครับ คิดว่าน้องจะทำได้ไหมครับ
กับเวลา
2 นาทีครับผม
โอ้ ทำได้
คิดเป็นผมเลยครับ
มีอะไรครับ
ขออุปกรณ์หน่อยครับทีมงานครับ
โอ้
โอ้โห โฮมตกพีรามิงยักษ์
เฮ้ยไม่เคยเจอใหญ่อย่างนี้อ่ะ
ประทานโทษนะฮะอันนี้มันพีระมิดหรือว่ายอดเจดีย์ครับผม
เคยเล่นอย่างนี้ไหมครับ
เคยครับ
อันใหญ่อย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อเขามีขายเหรอลูก
ก็มีครับ
แล้วมันก็ทำเหมือนกับอันเล็กที่เราเล่นไหมวิธีจับมันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับมันก็จะช้าลง
แล้วหนูคิดว่ามันจะเป็นอุปสรรคไหมลูกอันเนี้ย
เป็นอุปสรรคใหญ่ครับ
ครับ
อย่า
และนี่คือรูบิกทรงสามเหลี่ยมไซส์พิเศษที่เราเพิ่มเข้ามาเพื่อให้บททดสอบนี้ท้าทายขึ้นไปอีกขั้นงานนี้ถึงจะเซียนมาจากไหนเจ้าตัวเล็กก็ต้องมีหวั่นกันบ้างล่ะครับกติกาก็คือน้องโฮมจะต้องแก้โจทย์รูบิกทั้ง4รูปแบบนี้ภายในเวลา120 วินาทีและก่อนที่จะเริ่มจับเวลาเราก็ได้ให้น้องโฮมดูรูบิกก่อนเพื่อวางแผนการเล่นตามกติกาสากลครับ
พร้อมครับ
และตอนนี้นะครับผม มือผมก็อยู่ที่เครื่องจับเวลาสแต็กนะครับผม
ครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไป2 นาทีนะครับกับ4โจทย์นะครับ
เฮ้ย สมาธิดีๆนะลูก อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องเวลาสมาธิไปก่อนลูกดีมาก
เสร็จแล้ว
2 นาทีเท่านั้นนะ
อันนี้หมุนยากเนาะ
ยากครับ อันนี้
เสร็จแล้วอะเร็วมาก
2 นาทีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
เฮ้ยนี่มึงยังไม่ถึง40วิเลย
โอ้ยจะแล้วเฮ้ย เก่งมาก แต่ยากอันเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแล้ว
คนลุก
จริงขนลุกด้วย
เฮ้ย
เมื่อกี้ที่ทำ3อันแรกอ่ะ ยังไม่ถึงนาทีเลยอ่ะ
ใช่ไง
40วิอ่ะ3อันแรกอ่ะ
40 วิครับคุณ
อันเนี้ยที่เราว่ายากอ่ะเพราะว่า
ขนลุกเลย
เขาต้องแบบเนาะเขาต้องหมุนเขาต้อง เอียงต้อง
นี่มันใหญ่มากอ่ะ
ใช่
ไม่ตอนแรกผมนึกว่าน้องยกไม่ไหวนะ
เรานึกว่า2 นาทีเนี่ยมันจะไม่พอเขานะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ตายเวลาเหลือเยอะเลยลูกเอ้ย ไหนลองหมุนดิหมุนยากป่ะ
หนัก
ยากป่ะ เอา
เมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างลูก
รู้สึกตื่นเต้นครับ
สรุปกันเลยดีกว่าครับว่า บททดสอบนะครับครั้งนี้นะครับผ่าน
ติด speed ให้รูบิกและพิชิตบททดสอบแรกของเราไปได้แต่เรายังมีบททดสอบที่ท้าทายกว่านี้รอน้องโฮมอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นรายการเราจะให้น้องยืนทำอย่างนี้มันก็จะธรรมดาไป
ฮะ
เราไปวัดความเร็วและความแม่นยำของน้องโฮมกัน
ครับ
ที่สวนน้ำดีกว่าเราไปเลยที่สวนน้ำโพโพโลบางนาครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้พาน้องโฮมมาที่สวนน้ำโพโลโรอควาพาร์คศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนาเพื่อทำบททดสอบสุดท้ายกันละครับ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือโพโลโรฟันเนลสไลเดอร์ที่เป็นไฮไลท์ของสวนน้ำแห่งนี้ซึ่งมีความสูงถึง 13 เมตรและมีความยาว 158 เมตรครับ วันนี้เราขอท้าทายน้องโฮมให้เล่นรูบิกท่ามกลางสายน้ำที่ไหลเชี่ยวบนความสูงระดับ 13 เมตรนี้โดยน้องโฮมจะต้องสไลด์ตัวลงมาพร้อมกับคุณพ่อและจะต้องบิดรูบิกให้ทุกด้านเป็นสีเดียวกันให้สำเร็จก่อนที่จะลงมาถึงปลายทางจึงจะถือว่าผ่านบททดสอบนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดนี้อยู่ในการดูแลของพี่ lifeguard อย่างใกล้ชิดแต่เส้นทางคดเคี้ยวสุด extreme แบบนี้น้องโฮมจะไหวหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะทำบททดสอบกันแล้วครับน้องโฮมกับคุณพ่อเข้าประจำที่ห่วงยางเพื่อเตรียมสไลด์และรับรูบิกที่เป็นโจทย์จากพี่ทีมงานของเรา สีหน้าของน้องโฮมนี่ดูตื่นเต้นมากๆเลยล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ
น้องโฮมไม่ทันยังเหลือเยอะไหม
ประมาณหนึ่งเลยครับเพิ่งทำได้ครึ่งหนึ่งเพราะว่าหมุนผิดครับ
อีกประมาณ
หมุนผิด
นะครับ
มันมีอุปสรรคอะไรอ่ะลูก
ห่วงยางมันจะสายไปสายมาเยอะครับ
มันสายไปสายมาแล้วเราประคองเราไม่ได้
ใช่
เหวี่ยง
ใช่ครับ
ก็ปกติเวลาเล่นน่ะเขาก็ต้องจับ
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยเราไม่จับ
ใช่ครับ
ตัวมันก็กิ้งไปกิ้งมานะ
ใช่ฮะ
มือมันก็เอางงไปกันใหญ่เนาะจะว่าไปเนาะ
แต่ถือว่าเขามาค่อนทางแล้วนะ
ครับ
ใช่
เพื่อเห็นแก่ความตั้งใจของน้องโฮมและทางรายการก็หวังให้น้องใช้ความเก่งนี้ทำเพื่อผู้อื่นให้ได้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดดังนั้นเราจึงมอบโอกาสที่2ให้กับหนูน้อยคนนี้ครับมาดูกันว่าเขาจะพิชิตบททดสอบสุดหินนี้ได้หรือไม่
ถือว่าเมื่อกี้เป็นการซ้อมเพราะว่าเอาจริงๆมันเป็นอุปสรรคมากเหมือนกันนะลูกเนาะเพราะว่าการทรงตัวมันไม่ได้อยู่กับที่เนาะใช่ไหมครับ
ครับ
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 ลองอีกทีนึงไหม
ได้ครับ
คิดว่าน่าจะได้ไหมครับคราวนี้
น่าจะได้ครับ
น่าจะได้นะครับเอ้าลองดูครับ
ไปครับ
และนี่คือโอกาสครั้งที่2ของน้องโฮมเรามาดูกันว่าน้องโฮมจะพิชิตบททดสอบนี้ได้สำเร็จหรือไม่
โอ้ยตั้งใจมาก ตั้งใจมาก โอ้ยจะเสร็จแล้ว
ได้ดิ
น่าจะได้
เย้
ได้
เก่งมาก
ขอตรวจสอบเลยครับตรวจสอบครับสำเร็จจริงหรือเปล่านี่ สีขาวสีแดงสีน้ำเงิน สีส้มสีเขียวสีเหลือง เย้
อันนี้รู้ได้เลยว่า นิ่งขึ้น
นะ
ใช่ คือจริงๆเห็นเลยว่าสมาธิครั้งนี้ดีมาก
แต่ ดีมาก
ครับ
ตั้งแต่เริ่ม
คือไม่สนใจแล้วเหวี่ยงเหวี่ยงไปเหวี่ยงเหวี่ยงไปคือสุดๆเลยอ่ะเก่ง
อันนี้เก่งมากเก่งมากอันนี้ภารกิจนี้ถือว่า
เก่งครับ สำเร็จ
สำเร็จ
ผ่าน
ต้องขอขอบคุณนะคะ โพโพโรอควาพาร์คด้วยนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนาชั้น 6ต้องบอกว่าที่นี่มีทั้งสระน้ำนะคะแล้วก็มีสไลเดอร์หลายแบบมากๆเลยที่สำคัญปลอดภัยเพราะว่าที่นั่นมีพี่ๆ
ครับ
lifeguard นะคะที่อบรมมาอย่างดีเลยคอยดูแลเราก็เลยเลือกที่นี่แหละเพื่อให้น้องไปทำบททดสอบที่นั่นเพราะว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเนาะสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่
ดี ครับ
Facebook นะคะ โพโพโรอควาพาร์ค BKK นะคะเข้าไปได้เลยนะคะไปเล่นกันเยอะๆเนาะ
หนูเก่งมากๆเลยนะลูกหนุ่มน้อยสายเปย์และสายเปย์ของเขาเนี่ยนะครับที่พี่ชื่นชมอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาเปย์อย่างมีเหตุผลนะ ตั้งแต่เปย์แรกเลยก็คือเปย์ให้กับญาติพี่น้องเนี่ยแล้วก็เปย์เพื่อที่จะช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับเพื่อนร่วมโลกตรงนี้มันน่าทึ่งมากๆนะพี่เบนซ์
ค่ะ น่ารัก
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสมาธิอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆนะลูกว่าหนูเป็นเด็กที่มีสมาธิความจำเป็นเลิศเก่งสุดๆเลยครับสุดยอดครับ
ของครับ
จริงๆอาจจะเป็นความโชคดีที่ โฮมได้เจอสิ่งที่โฮมชอบในอายุที่เหมาะสมเนาะคุณแม่เนาะแล้วพอชอบสิ่งที่มันน่ารักที่สุดก็คือ โฮมศึกษาแล้วก็เรียนรู้มันด้วยตัวเองฝึกฝนอย่างตั้งใจแล้วก็ทำมันอย่างต่อเนื่องเราอยากให้เด็กๆหลายๆคนเป็นแบบนี้เนาะ
ของครับ
ครับ
จริงๆแล้ววันนี้นะฮะมีความสุขมากๆครับ ได้ทึ่งแบบในตัวเด็กคนหนึ่งทึ่ง มีทั้งความเก่งความฉลาด มีความรอบรู้อันนี้ต้องชื่นชมไปทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวมากๆเลยที่คอย support แล้วก็ คอยสนับสนุนน้องขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ของครับ
เพราะฉะนั้นพวกเรา
ได้ใจไปเลย
ได้ใจไปเลย วันนี้นะลูกหนูทำบททดสอบของเราผ่านหมดเลยทุกบททดสอบเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูอยากได้ก็ต้องได้สิครับ
ค่ะ
ก็ต้องได้ดิครับ
ฮะ
ก่อนจะได้ก็ต้องหลับตาก่อนนะครับผม
เหรอ
หลับตาไปเลยครับผม คุณแม่แล้วก็คุณยายด้วยนะครับ นับ1 2 3หนึ่งอย่างแล้วลืมตาได้เลยครับ
1
2
3
ไป
โอ้ย
เยอะไหม
เยอะไหม
กี่ลูกคะ
ให้ทาย
ให้ทายลูกให้ทาย
50 ลูกครับ
5แถวหนึ่งก็10แล้วลูก
ครบลูก
500 ลูก
โอ้จริงเหรอคะ500 ลูก
ต่อไปนี้หนูก็ไปจัดสรรปันส่วนว่าหนูจะเอาไปที่ไหนบ้างแต่ท่านโฮมครับอย่าลืมไทยรัฐวิทยา6ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมในนามรุ่นพี่ต้องขอกราบขอบคุณ
ถ้าเป็นรุ่นพี่นะ
สนใจอะไรครับ
สนใจไหมอ่ะ
อันนั้นคืออะไร
สนใจป่ะ อันนี้
รูบิกโมเสกครับ
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันเป็นรูบิกเอาหลายๆรูปมาต่อกันครับเป็นรูปภาพครับ
อ๋อที่บ้านมีไหมครับ
ไม่มีครับ
อยากมีไหมครับ
ก็อยากอยู่ครับ
เอาไปสิครับอันนี้ของหนูครับ
ไปเลยครับ
อันนี้ของหนูครับ
คุณแม่กับคุณยายภูมิใจในตัวเขาขนาดไหนคะ
ภูมิใจมากค่ะภูมิใจที่แบบเขาศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วเขามาในขนาดนี้คือเราดูเขาแล้วก็ภูมิใจทุกครั้งที่พาเขาไปแข่งเขาก็มีความสุขบอกเขาตลอดว่าภูมิใจในตัวเขา
อ๋อคุณยายนะคะ
ก็ภูมิใจมากๆเลยเด็กดีด้วย แล้วก็ รักผู้ใหญ่เคารพผู้ใหญ่ดูแลปู่ย่ายายอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักเนี่ยเป็นที่รักของทุกคนเลยลูกเอ้ยวันนี้นะน้องโฮมนะครับได้รับรางวัลจากทางรายการนะครับรวมมูลค่าทั้งสิ้นนะ 19,000 บาทค่ะ เยอะเลยแล้ววันนี้นะคะทางรายการก็ยังมีน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยค่ะมอบให้กับน้องแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งเล็กใจใหญ่ สู้